สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครพนม ทางเข้าบขส.นครพนมครับ เมื่อนี้ครับผมจะเดินทางไปจังหวัดเชียงรายครับขึ้นรถโดยสารรถทัวร์ที่บขส.จังหวัดนครพนมครับ รถออกใน 4:30 ครับรถสมบัติทัวร์ครับ นี่ครับรถมาจอดถ่าแล้วครับนี่ หมายเลข 661-9 นี่ครับคันนี้แหละนี่จะไปเชียงรายรอบ 4:30 นี่ครับ ค่ารถนี่คนละ888 บาทครับ จองล่วงหน้าไว้เมื่อเช้านี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์ครับกำลังจะเดินทางไปเที่ยวจังหวัดเชียงรายครับขึ้นรถทัวร์ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครพนมครับคันข้างหน้าคันนี้แหละครับนี่หมายเลขรถนี่ 661-9 ครับนครพนมเชียงรายครับรถออก 4:30 ครับค่ารถนี่คนละ888 บาทครับนี่ กำลังจะเดินทางไปเที่ยวจังหวัดเชียงรายครับ ขึ้นรถอยู่บนนี้แหละครับ ตอนนี้ครับ 3:50 นาทีครับที่ประมาณ40 นาทีรถออกครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งบรรยากาศภายในบขส.จังหวัดนครพนมว่ามีรถไปไสเนี่ยครับ ครับ ตารางรถโดยสารแยกตามมาตรฐานรถประจำสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครพนมครับ นี่เป็นตารางเดินรถนครพนมเชียงรายนี่ครับนี่ มีรถป.1 นี่ครับป.1 แล้วครับป.1 พอผมขึ้นรอบนี้ครับนี่ป.1 วงเล็บพอเลยครับนี่รถที่ผมขึ้นนี่ราคา888 บาทครับขึ้นเที่ยว 16:30 น.ครับนี่บริษัทสมบัติทัวร์ครับ สำหรับรถจากนครพนมไปเชียงรายนี่ครับมีทั้งหมดเลยนี่3เที่ยวครับมีเที่ยวป.1 นี่ครับราคา760 บาทนี่มีเวลา 11:30 น.แล้วกับบ่าย 2ครับส่วนป.1 พิเศษนี่ครับราคา888 บาทรถออกนี่ 16:30 น.ครับ ข้างหน้าจะเป็นจุดซื้อตั๋วของบริษัทสมบัติทัวร์ครับนี่ไปเชียงรายก็ซื้อตั๋วบนนี้แหละครับ นครพนมเชียงรายนี่ครับ รถนครพนมเชียงรายนะครับจะผ่านจังหวัดเลยจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดอุตรดิตถ์เด่นชัยจังหวัดแพร่จังหวัดพะเยาแล้วก็เมืองพานแล้วก็ปลายทางที่จังหวัดเชียงรายครับ อันนี้เป็นบ่อนซื้อตั๋วครับนี่ บรรยากาศผู้โดยสารครับมารอขึ้นรถจะไปกรุงเทพไปเชียงรายในช่วงค่ำวันนี้ครับนี่ ผมขึ้นรถไปเชียงรายเนี่ยครับอยู่ซานศาลาที่3ครับรถออก 4:30 ครับ จุดข้างหน้าจะเป็นจุดซื้อของกินครับพวกน้ำพวกขนมนะครับเอาไปกินเทิงรถครับ ครับ นี่ครับรถทัวร์ที่ผมจะไปเชียงรายคันนี้แหละครับนี่บริษัทสมบัติทัวร์ครับ ผ่านนครพนมผ่านสกลนครผ่านอุดรผ่านเลยผ่านพิษณุโลกผ่านจังหวัดแพร่แล้วครับปลายทางที่จังหวัดเชียงรายครับนี่ออก 4:30 ไปฮอดจังหวัดเชียงรายนี่ 10 โมงครับ นี่ครับขึ้นรถที่ชานชาลาที่3ครับเชียงรายนครพนมครับไปเพิ่นนะนี่ รถใหญ่ครับมีห้องน้ำในตัวครับ อันนี้เป็นรถปรับอากาศพิเศษครับนี่ ได้เวลาขึ้นรถแล้วครับ ครับตัวครับ พี่น้องในบรรยากาศ การเดินทางไปเที่ยวจังหวัดเชียงรายครับอันนี้เป็นรถ VIP ครับพิเศษเลยนี่ ครับขอบคุณครับ ครับบรรยากาศถึงรถทัวร์ปรับอากาศพิเศษครับจากนครพนมไปเชียงรายครับ ตอนนี้ครับเวลา 4:30 ครับรถทัวร์ก็ได้เวลาออกเดินทางแล้วครับ จากนครพนมไปทางที่จังหวัดเชียงรายครับ บรรยากาศรอบๆบริเวณภายในบขส.จังหวัดนครพนมครับ 4:30 ครับ ครับน้องครับนี่แผนที่การเดินทางครับบขส.จังหวัดนครพนม ช่วง 4 โมงแลงที่บขส.นครพนมนี่ครับส่วนใหญ่จะเป็นรถทัวร์จากนครพนมไปกรุงเทพแล้วก็ไปเชียงรายครับ ครับนี่คือแผนที่ตาม GPS ครับจากนครพนมไปเชียงรายครับระยะทางนี่921 กิโลเมตรใช้เวลาในการเดินทาง 14 ชั่วโมงครับรถออก 4 โมงแลงฮอดเชียงรายประมาณ 9 โมง 10 โมงหมดแล้วครับพบกันที่ปลายทางจังหวัดเชียงรายครับ บรรยากาศภายในรถโดยสารครับ ครับตอนนี้เวลา6 โมงแลงครับรถทัวร์ก็พามาฮอดที่บริเวณแถวๆสี่แยกก่อนเข้าตัวเมืองจังหวัดสกลนครประมาณ 7-8 กิโลเมตรครับสี่แยกมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับ อุดรธานีเลี้ยวขวาตรงไปกาฬสินธุ์ ครับ สี่แยกราชภัฏสกลนครครับ รถทัวร์นะครับจะเข้าไปบขส.จังหวัดสกลนครเพื่อไปรับผู้โดยสารที่จะเดินทางไปจังหวัดเชียงรายนะครับ อันนี้เป็นตลาดแลงครับอยู่ทางเข้าบขส.จังหวัดสกลนครครับนี่ โอ้ครับสังเกตเบิ่งครับนี่ตลาดทางเข้าบขส.สกลนครนี่ครับของกินหลายขนาดครับนี่ เป็นตลาดแลงคล้ายๆโต้รุ่งนะครับขายทุกมื้อครับ นี่ครับมาฮอดแล้วครับสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสกลนครแห่งที่2ครับนี่ครับรถทัวร์บริษัทสมบัตินะครับเพิ่นมาที่บขส.จังหวัดสกลนครเพื่อที่จะมารับผู้โดยสารที่จะเดินทางไปจังหวัดเชียงรายนะครับบขส.บขส.สกลนครนี่ ข้างหน้าที่เป็นตู้ครับคือจุดซื้อบัตรซื้อตั๋วสกลนครจะเดินทางไป เชียงรายนะครับ ครับตอนนี้เวลา สองทุ่ม 25 นาทีครับรถทัวร์ก็พามาฮอด ตัวเมืองจังหวัดอุดรธานีครับข้างหน้าทางขวามือนี่ครับอยู่ที่ทาวครับ ครับตอนนี้ครับเวลา สองทุ่ม 40 นาทีครับตอนนี้รถทัวร์นี่พามาฮอดสถานีขนส่งผู้โดยสาร2ที่จังหวัดอุดรธานีครับบขส.9นะครับส่วนบขส.แรกนี่เพิ่นบ่ได้เข้าครับ อุดรชุมแพหากมาฮอดครับอันนี้เป็นภายในบขส.2จังหวัดอุดรธานีครับส่วนบขส.1ในตัวเมืองอุดรครับเพิ่นบ่ได้เข้าครับ โอ้ครับ เวลา ห้าทุ่ม 50 นาทีครับฮอดอำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับ การเดินทางมันยังอีกยาวไกลเด้ครับ ยังบ่ครึ่งทางอยู่ครับ ตอนนี้เวลา 02:41 นาทีครับรถมาฮอดจังหวัดพิษณุโลกครับเพิ่นแวะให้ผู้โดยสารกินข้าวตี 2ครับนี่บอนนี้นะนี่ จุดกินข้าวของบริษัทสมบัติทัวร์ครับ แม่โขงออนทัวร์ครับกำลังเดินทางไปเชียงรายครับจุดพักรถของบริษัทสมบัติทัวร์นะครับนี่ กับข้าวนี่ครับแถมมากับตั๋วรถนะครับนี่ น้องครับ กินข้าวตี 2ครับที่พิษณุโลก ครับสำหรับใครที่เดินทางไปจังหวัดเชียงรายรอบ 4:30 นะครับรถสมบัติทัวร์ครับผมแนะนำให้กินของว่างหรือว่ากินข้าวมาซะก่อนครับเพราะว่ากว่าจะมาจุดพักรถบนกินข้าวของบริษัทสมบัติทัวร์ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับฮอด 02:45 ที่ครับนี่ให้หิวข้าวนะครับต้องเตรียมพร้อมซะก่อนนะวันนี้การใช้เวลาเดินทางไปต่อครับเพราะว่าหนทางยังอีกยาวไกลครับกว่าจะฮอดจังหวัดเชียงรายกันคนละครับ 9 โมง 10 โมงหมดแล้วครับแต่พอกันที่ปลายทางจังหวัดเชียงรายครับ แจ้งแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศครับการเดินทางมาจังหวัดเชียงรายครับ อีก78 กิโลเมตรก็จะฮอดจังหวัดเชียงรายครับ พี่น้องครับตอนนี้ครับหมอกลงจัดเลยครับ บรรยากาศระหว่างทางนะนี่ หมอกลงพี่น้องเอ้ย โอ้โหนะครับพี่น้องเอ้ย หมอกลงจากขนาด ครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่เขตจังหวัดเชียงรายแล้วครับ อีกประมาณ 30 กิโลเมตรก็จะฮอดตัวเมืองเชียงรายครับ บรรยากาศระหว่างทางครับ ตอนนี้ก็เลยวัดร่องขุ่นมาแล้วครับ บรรยากาศการเดินทางมาเที่ยวจังหวัดเชียงรายครับ แยกสันทรายน้อย ตอนนี้ครับรถทัวร์ก็พามาฮอดที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัด เชียงรายแล้วครับกำลังเข้าจุดหมายปลายทางกันนะครับ บรรยากาศทางเข้าบขส.จังหวัดเชียงรายครับ นั่งรถจากนครพนมนี่ 4:30มาฮอดจังหวัดเชียงรายประมาณ 9:45 น.ครับ ฝากรถวันละ10 บาท สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเชียงรายแห่งที่2นี่ ครับ มาฮอดแล้วครับสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเชียงรายครับบ่อนซื้อตั๋วสมบัติทัวร์บ่อนนี้นี่ ถึงที่หมายแล้วครับ ได้เวลาไปออนทัวร์จังหวัดเชียงรายเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วครับจังหวัดเชียงรายครับอันนี้บรรยากาศภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเชียงรายครับ อันนี้รถไฟขอนแก่นนะนี่ เชียงรายแม่สรวยเชียงใหม่จอดอยู่บนนี้ครับ อันนี้รถไฟแม่สายไปแพร่ไปอุตรดิตถ์ไปสุโขทัยไปพิษณุโลกครับ ในบขส.จังหวัดเชียงรายครับนี่ ครับอันนี้เป็นบรรยากาศภายในบขส.จังหวัดเชียงรายครับนี่ ครับ ผู้โดยสารครับนั่งรอรถไปต่างจังหวัดไปต่างอำเภอนะครับนี่ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในบขส.จังหวัดเชียงรายครับผมนั่งรถจากนครพนมมาเชียงรายโดยบริษัทสมบัติทัวร์ผมนั่งรถในรอบเวลา 4:30 ค่ารถคนละ888 บาทเอาไว้พบกันคลิปหน้าเนาะครับรับวันนี้ก็สวัสดีครับ